ครับผมเริ่มครับ
ครับก็ทางกองพัฒนาเรานะครับได้รับ มอบหมายจากทางกองทัพ ให้มาช่วยดูแลในพื้นที่อำเภอปักธงชัย ตอนนี้เราก็ร่วมกับทุกหน่วยงาน ทั้งโรงพยาบาลปักธงชัยทั้งหน่วยงานทุก31ทั้งหน่วยงานของภาค เอกชน
จิตอาสา
นะครับจิตอาสาทุกส่วนได้เข้ามาช่วยกัน
โรงพยาบาลปักธงชัยครับ
ตอนนี้ก็น้ำก็ลดลงไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปดูที่แห่งใหม่ที่มันน้ำมวลน้ำเดินทางไปถึงนะครับ ก็ขอขอบคุณให้ทุกคนได้
โรงพยาบาลปักธงชัยครับ ปักธงชัยครับ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลปักธงชัยนะครับ ที่มาช่วย ร่วมดูแลพี่น้องของพวกเราทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะช่วยกันต่อไปนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
พวกผม พวกโรงพยาบาลจิตอาสาแล้วก็พวกจิตอาสาทุกคนครับกราบขอบคุณแต่ไม่เคยละทิ้งประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องยามมีอุทกภัยมีน้ำท่วมมีอัคคีภัยแผ่นดินไหวหรือมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ทหารไม่เคยละทิ้งประชาชนนี่ครับทุกคนครับปิดทองหลังพระทหารตอนนี้เรากำลังเข้าไปในลึกๆไปช่วยพ่อแม่พี่น้องนำเรือไปนำรถไปรถราม้าช้างพังไปก็เยอะแยะครับแป้งกองไม่ต้องห่วงนะครับ ทหารและจิตอาสาและโรงพยาบาลปักธงชัยจากกอดโคราชแล้วก็จะดูแลพี่น้องประชาชนดังพี่น้องเราครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ